มีว่าที่เขยเป็นถึงทายาทโบนันซ่า ภาพล่าสุดพ่อแท้ๆ แมทภีรนีย์ที่อยู่นอร์เวย์ กลายเป็นดราม่าเดือดบนโลกโซเชียลออนไลน์ หลังจากที่สงกรานต์เตชะณรงค์อดีตสามีแอฟทักษอร ยอมรับกำลังคุยทักศึกษากับนางเอกแมทภีรนีย์อยู่จริงๆ อย่างไรก็ตามสงกรานต์เตชะณรงค์ก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วว่าเป็นไฮโซหนุ่มแห่งวงการ อาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ มีทั้งโรงแรม รีสอร์ท สวนสัตว์เปิด สนามกอล์ฟ คอนโดมิเนียม และหมู่บ้านมูลค่ามหาศาลหลายพันล้าน โดยตอนนี้หนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ได้มารับไม้ต่อจากคุณพ่อไพวงษ์เตชะณรงค์และกำลังก่อสร้างโครงการใหญ่อย่างคอนโดมิเนียม สุดหรูพาโก้บายโบนันซ่าเขาใหญ่ ซึ่งสงกรานต์เป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างทั้งหมด และเปิดตัวบ้านสุดหรูโครงการโมเมนโตบายเดอะโบนันซ่า ตอนนี้คนใกล้ชิดทั้งครอบครัวเตชะณรงค์ได้เปิดเผยแล้วว่าคุณไพวงษ์เตชะณรงค์คุณพ่อของสงกรานต์ก็ได้ทราบเรื่องที่ลูกชายกำลังจะมีรักครั้งใหม่แล้ว ผมขอเผยว่ายังรักแอฟเหมือนเดิม ในฐานะพ่อไม่ขอยุ่งเรื่องดังกล่าวเพราะว่าอายุก็สามสิบกันแล้วเป็นเรื่องของลูกๆโตกันแล้ว และในฐานะคุณปู่ก็ขอจะดูแลหลานปีใหม่อย่างดี อย่างไรก็ตามก็ขอเผยอีกว่าเคยเจอแมทเหมือนตอนที่เคยเจอดาราช่องสามคนอื่นๆ ยังไม่เคยเจอที่โบนันซ่าเขาใหญ่นั่นเองสำหรับสาวแมทภีรนีย์คงไทยหวานใจทายาทโบนันซ่าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เธอเป็นนักแสดงเชื้อสายไทยนอร์เวย์ โดยคุณพ่อของเธอนั้นเป็นชาวนอร์เวย์และแม่เป็นคนไทย เดิมใช้นามสกุลวงดารา เกิดที่กรุงเทพ จบการศึกษาระดับอนุบาล มัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนนาวาสุเทวี ระดับมัธยมปลายที่โรงเรียนสารศาสตร์เอกตาสายศิลป์ดนตรี และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาการละคร นอกจากนี้เธอยังสามารถเล่นกีตาร์และไวโอลินได้ ส่วนงานอดิเรกนั้นอย่างเธอก็ชอบการวาดรูป ชื่นชอบการสะสมสแตมป์และหนังสือวาดรูป เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็น คุณพ่อของสาวแมทกันเท่าไหร่นัก วันนี้ก็เลยมีภาพของคุณพ่อชาวนอร์เวย์ของเธอมาฝากให้เห็นกันค่ะ และอย่างที่ทราบกันดีแล้วว่าตอนนี้เธอกำลังคบหาดูใจกับสงกรานต์เตชะณรงค์ และเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหากันอย่างเรียบง่าย จับมือกันเรื่อยๆไม่หวือหวาหลายครั้งไปเที่ยวด้วยกันแต่ไม่ลงภาพคู่ โพสต์เป็นภาพเดี่ยวในสถานที่เดียวกัน ซึ่งก็ผลัดกันลงถ่ายคู่มุ้งมิ้งกันบ้าง แบบนี้ไม่มีรูปคู่แต่ก็รู้แหละค่ะว่าหวานดีไม่มีตก โดยพักหลังมานี้ทั้งคู่เริ่มโชว์ความหวานออกสื่อมากขึ้น โดยเฉพาะฝ่ายชายที่ลงรูปคู่ให้แฟนคลับได้เห็นได้ฟินกันไปตามๆกัน สงกรานต์เตชะณรงค์ได้โพสต์รูปจากทริปเที่ยวเชียงใหม่ ควงสาวแมทไปทานอาหารร้านดังพร้อมโพสต์ภาพแบบเบลอๆ ในขณะที่กำลังทานอาหารคู่กันเป็นมุมไกลๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นมากนัก